โอ้ยทุกคนคะ นาฬิกาเกตขาดอะค่ะ อยู่ๆมันก็ขาดอะ ตอนนี้เกดอยู่ที่ตลาดโรงเกลือค่ะ เกดก็ไม่รู้ว่าที่ตลาดโรงเกลือตอนนี้นะคะ มีร้านซ่อมนาฬิกาเปิดหรือเปล่า เพราะว่าปกติแล้วมีหลายร้านเลยค่ะ แต่ช่วงนี้มันช่วงโควิด ไม่รู้ว่า ร้านเขาเปิดหรือเปล่านะ ไปดู เอ้ยเดินบนมาตั้งนานยังไม่ได้สวัสดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไปหาร้านซ่อมนาฬิกากันนะคะ ปกติแล้วตรงนี้ค่ะ ข้างหน้าตรงประตูโกลเด้นเกตพลาซ่านะคะ เดินขวางถนนเขา จะมีร้านซ่อมอยู่ประมาณ3ร้าน ไม่รู้เปิดหรือเปล่า โอ้ยโชคดีจังเลยอ่ะ โอ้ยเขาเปิดด้วยค่ะทุกคน นี่รับซ่อมนาฬิกา ถ้ามองไปตรงโน้นนะคะ เห็นธนาคารกสิกรค่ะ เดี๋ยวถามเขาก่อนนะ เขามีลูกค้าอยู่ อ๋อ นั่งรอก่อน
នេះ KBC មានតែវាសទេ
เดี๋ยวเกดพาเดินไปตรงโน้นค่ะ ในซอยข้างหน้าเนี้ยก็มีร้านหนึ่ง โอ้ยแต่ก็ดีใจแล้วแหละ ได้เห็นว่ามีแล้วร้านหนึ่ง <laughs> ได้ซ่อมแน่นอน เกดอะค่ะ เคยเอานาฬิกาไปใส่ถ่านที่ปอยเปตอะค่ะ จำได้ว่ามัน360 บาทค่ะ เขาบอกว่าเป็นถ่านสวิตอย่างดีค่ะ แล้วอีกหลายปีต่อมาคือนาฬิกาก้อนหนึ่งถ่านนาฬิกาก้อนหนึ่งอะค่ะ มันอยู่ได้หลายปี อีกหลายปีต่อมาเกดก็เอามาใส่ร้านนี้ค่ะ 80 บาท ก็ใส่ได้หลายปียังไม่หมดเลยค่ะ เอ๊ะ เกดจำได้ว่าอีกร้านหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาปิดแต่เขาไม่อยู่แล้วค่ะ เป็นตู้น่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าตรงโน้นอีกไหม อ๋อทุกคนคะ ตรงนี้ก็มีอีกร้านหนึ่งค่ะ มีช่างนั่งอยู่ ซ่อมได้แน่นอน เกดอะ ถามเขาดีกว่า ซ่อมได้ไหม
តាអ៊ំត្រីមកជាអ៊ំត្រីណាណាចឹង
ใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ไหม
អ៊ំត្រីមួយទៀតហ៎អ៊ំត្រីខាងស្វាយណា
อ๋อ นี่ เขามีสายนาฬิกา หลายอย่างมากเลยค่ะ มีราคาติดไว้ด้วย อันนี้20 บาทเองค่ะ มีหนังด้วยนะ ร้านเขาอะค่ะ เป็นร้านขายนาฬิกากับแว่นตาค่ะ เขาก็มีป้ายนะคะกรุณาใส่แมสก่อนเข้าร้านช่วยล้างมือกับเจลก่อนนะ เกดเป็นคนไม่ชอบสีน้ำตาลแต่วันนี้เกดว่านาฬิกาสีน้ำตาลเรือนนี้ค่ะสวยจังเลย เกดชอบสีแดงแล้วก็มีเพชรแบบนี้ค่ะแต่อันนี้เพชรเยอะไปมันลาย ชอบแบบไหนดีนะ นั่น มีแมลงอยู่บน นาฬิกาด้วยค่ะ แว่นตาก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างนี้ไม่โดนจับลิขสิทธิ์แน่นอนค่ะเขาไม่มียี่ห้อนะแต่เขาก็สวยนะ เกดเคยซื้อ ถ้าข้างล่างถูกแพงขึ้นมานิดนึงแพงที่สุดค่ะ เกดเคยพาคนมาซื้อนาฬิกาหลายครั้ง ตอนนี้นาฬิกาทำเสร็จแล้วค่ะเขาบอกว่ารอ5 นาทีเสร็จแล้วค่ะทุกคน40 บาทค่ะ โอ้ยทุกคนคะวันนี้ฟ้าสีฟ้าสวยจังเลย อากาศก็ไม่ร้อนลมก็พัดเย็นๆค่ะ เกดก็มองไปว่าร้านไหนขายนาฬิกาค่ะ ถ้าเป็นร้านขายนาฬิกาเขาจะมีไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ เขาถามว่าเช่ามอไซค์ไหม เนี่ยค่ะอ๋อร้านนี้ขายทองค่ะ นี่ร้านขายทองไม่ได้ขายนาฬิกา ไม่เอาค่ะ อ๋อร้านนี้ขายนาฬิกา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามีซ่อมด้วยเขาจะขึ้นป้ายว่า รับซ่อมนาฬิกาด้วยค่ะ เขาขายนาฬิกาเก่าค่ะทุกคน เกดคิดว่านาฬิกาเก่าๆเนี่ยค่ะ ติดมากับเสื้อผ้ามือสองกับกระเป๋ามือสองค่ะ คือว่าเคยมีคนเล่าให้ฟังว่าของที่ติดมากับเสื้อผ้ามือสองกับกระเป๋ามือสองอะค่ะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ เกดก็มองหาแต่ร้านที่ขายแว่นตากับนาฬิกา อ๋อร้านนี้เขา มีนาฬิกาอยู่ข้างในนะคะส่วนใหญ่ร้านที่ขายแว่นตาจะขายนาฬิกาด้วย เกดจำได้ว่าเกดเคยเห็นร้านนาฬิกากับร้านแว่นตา ที่ใหญ่มากๆเลยค่ะแถวๆนี้แหละ เห็นแต่ร้านทองอะค่ะ เดี๋ยวไปซอยถัดไป จริงๆอะค่ะ โดมสีฟ้าตรงโน้นนะคะ มีร้านขายนาฬิการ้านใหญ่มาก คือแต่ละร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ แต่ว่าล่าสุดเกดเดินไปดูอะไม่มีร้านไหนเปิดแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นซอยกลางอะค่ะ ของตลาดโรงเกลือ เป็นซอยที่มีเซเว่นอยู่ท้ายซอยค่ะ เกดเคยมาถ่ายตรงนี้หลายๆคลิปอะค่ะ เกดก็เดินผ่านร้านขายนาฬิกาใหญ่ๆหลายๆร้าน นี่ค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นป้ายว่ารับซ่อมค่ะ มีอีกร้านนึงใหญ่ๆเลยอะค่ะ ข้างหน้า นี่ อ๋อ เขาก็ไม่ได้มีรับซ่อมอะค่ะ เขาขายนาฬิกากับแว่นตา ร้านนี้ก็ไม่ได้รับซ่อมค่ะ นี่ก็เป็นนาฬิกากับแว่นตาค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านใหญ่เลยค่ะ แต่เขาไม่มีป้ายรับซ่อมนาฬิกานะ ตอนนี้อะค่ะ สถานการณ์โควิดอย่างนี้อะค่ะ ร้านที่เปิดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ละแวกนี้ค่ะ ละแวกใกล้ๆกัน แล้วก็เหมือนเขาจะมารวมๆอยู่ที่เดียวกันนะคะ เพื่อการที่ว่าเวลามีลูกค้ามาเราจะเจอร้านเขาได้ง่ายขึ้น หาได้ง่ายขึ้นนะคะ เกดว่าถ้าหมดจากตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีร้านนาฬิกาเปิดแล้วอะค่ะ ร้านนี้ซ่อมมือถือค่ะ เกดก็เดินจากประตูที่1จนมาถึงประตูที่3ตลาดโรงเกลือแล้วค่ะ เกดคิดว่าคงไม่มีร้านขายนาฬิกาแล้วอะค่ะ อาจจะมีอะค่ะ แต่ว่าเขาไม่เปิด สำหรับคลิปนี้อะค่ะ ทุกคนก็คงได้รู้แล้วว่า ถ้าเกิดว่ามาโรงเกลือแล้วทำสายนาฬิกาขาด นาฬิกาถ่านหมด เราสามารถซ่อมได้ที่ตลาดโรงเกลือเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ